สวัสดีครับแฟนบอลวันที่รัก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย หรือ AVC CUP 2023 จะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่ 30 สิงหาคม ถึงวันที่ 6 กันยายน 2566 ณ สนามชาติชายฮอลล์และ MCC ฮอลล์เดอะมอลล์โคราช โดยมี 14 ทีมเข้าร่วมในการแข่งขัน โดยแบ่งสายการแข่งขันออกเป็น 4 กลุ่ม ไปดูรายชื่อของแต่ละทีมกันเลยครับ รายชื่อ 14 ทีมที่เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ ประกอบด้วย 1. มองโกเลีย 2. ออสเตรเลีย 3. อินเดีย 4. อิหร่าน 5. ญี่ปุ่น 6. เกาหลีใต้ 7. ไต้หวัน 8. อุซเบกิสถาน 9. เวียดนาม 10. คาซัคสถาน 11. ฮ่องกง 12. จีน 13. ฟิลิปปินส์ และทีมชาติไทย กลุ่ม A ประกอบด้วยออสเตรเลีย มองโกเลีย และทีมชาติไทย กลุ่ม B ประกอบด้วยญี่ปุ่น อิหร่าน และอินเดีย กลุ่ม C มีเกาหลีใต้ ไต้หวัน เวียดนาม และอุซเบกิสถาน กลุ่ม D มีทีมชาติจีน คาซัคสถาน ฮ่องกง และก็ฟิลิปปินส์ ซึ่งจะเริ่มแข่งขันนัดแรกวันที่ 30 สิงหาคม เวลา 18 นาฬิกา ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติออสเตรเลีย จะทำการแข่งขันที่สนามชาติชายฮอลล์นัดที่ 2 วันที่ 1 กันยายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ทีมชาติไทยจะพบกับมองโกเลีย ตามการแข่งขันที่สนามชาติชายฮอลล์อีกเหมือนเดิม หรือท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมสดได้ทางช่อง PPTV เปิดชมได้เลยครับผม อย่าลืมนะครับ เชียร์ไทยไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมา สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ